นวลคิดใช้ R ไปรูปสีที่วัดสม ก็คือบ่เฮ็ดเองใส่ R ไป นวลมาจากจำนวนค่ะทุกคน อ่า one two three four five six seven ว่าไปนะคะ หรือพวกที่เป็นจำนวนที่ไม่ได้บอกเป็นจำนวนมีมากมีจำนวนหนึ่งอ่าอย่างเช่น a little a lot of อ่าหรือ
อืม
plenty of คิดคือคิดเห็นค่ะ คือความคิดเห็น beautiful อ่า
Yes.
ugly มีประโยชน์อ่า useful ใช้เนี่ยมาจาก size นะคะทุกคน small มันเล็ก มันใหญ่ big tall มันเป็นแบบสูง ยาว เออ แล้วก็ short ก็คือมันสั้น อ่ะ เป็นต้นนะคะ R คืออายุค่ะ
อืม
R O หรือ
อืม
young ที่แปลว่าหนุ่มหรืออ่อน อ่า หรือพวก new ที่แบบเป็นของใหม่ อ่า หรือที่เป็นโบราณหน่อยก็ ancient รูปมาจากรูปร่างค่ะทุกคนค่ะ ผันมาให้ทุกคนแบบว่า คิดว่ามันไปรูปสีอยู่ที่วัดซื่อๆเนาะ รูปร่างมันเป็นอย่างไร อ่า มันอาจจะเป็นวงกลมบอเป็น circle บอหรือเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่เรียกว่า
อืม
square นะคะทุกคน รูปร่างอ้วนได้ไหมอ่า ผอมได้ไหม slim ได้ไหมเออ
อืม
ผอม อ่า thin อย่างเงี้ยนะคะ สี สีก็คือ color pink สี black สี white ที่คือที่มาในวงเล็บเชื้อชาติ
อืม
อ่ะ คนไทยก็เป็นไทยแม่นบอ Indian Chinese วัดตัวนี้คือวัสดุ ก็คือวัสดุที่ที่เฮ็ดสิ่งนั้นขึ้นมา อ่ะ อย่างเช่นเฮ็ดจากไม้ อ่า เฮ็ดจากไม้กับ wood เนาะ มาจาก wood ก็เป็น wooden นะคะ
อืม
หรือทำมาจากโลหะ metal พลาสติก หรือทำมาจากกระดาษ paper สงคือวัตถุประสงค์ของสิ่งนั้น นามตัวนั้นอะมีไว้เพื่ออะไร
อืม
อย่างเช่นปากกา มันมีไว้เพื่อเขียนใช่ไหมวัตถุประสงค์มันก็คือ
อืม
writing running hiking hiking ก็คือการปีนเขาหนะอย่างเช่นรองเท้ามีไว้แบบรองเท้าปีนเขาอย่างสิ
อืม
ยกตัวอย่างประโยค ชา is a นวลจำนวนอีกชาบ่ต้องเอาจำนวนมากก็ได้เนาะเอาเข้าขามไป ความคิดเห็นเอาความเห็นมาอาชา is a อะไร ugly
Beautiful.
<laughs> ชา is a beautiful อ่ามาแล้วนะ คิดเห็นมาแล้วนะ
อืม
อ่าเอาไซส์ไหม small จะเป็น tall หรือจะเป็น small เราจะเป็น tall หรือเป็น
อันนี้คือใส่ใส่สเราเหรอ
เออใส่ใส่เข้าไปน้ำกระไดเพื่อความน่ารัก small เนาะเป็นผู้หญิงตัวเล็กไง
อืม
small อ่าใส่ความแบบว่ามัน feel แบบอายุจ๋าดอกแบบ feel ว่าแบบเป็นคนทันสมัยเป็นคนเหี่ยงไปจังสันก็ได้
อืมนิ้ว
เอออัน new small new รูปร่างอันนี้ไม่ต้อง
รูปร่าง
เอ้ย อันนี้ slim นี่ไงหล่อนได้อยู่นะหล่อนได้ slim อยู่นะ
เออ
small new แล้วก็
สลีม
slim สีเอาอยู่บ่ผิวสีแทนไง
พิ พิง
หล่อนผิวสีชมพูเหรอ เอา tan สา
แทนคืออย่างแบบนี้
tan กับผิวสี tan ไง
เราพูดว่าแทนเลย
ก็ tan T A N นี่ tan เนี่ยเออ
หรอ
T A N tan tan ก็เป็นสีนะคะ ทุกคน
ไทย
เออ ชาติหล่อนมีสัญชาติอยู่หล่อนกับใส่ไทย หล่อนบริผลิตจากอันนั้นอันนี้หล่อนบริผลิตจากนี่หล่อนบริมีวัตถุประสงค์เพื่อ cooking บริมีก็ใส่คำนามลงไปสุดท้ายว่า girl ก็ได้นะคะ ทุกคน
อ๋อเก็บเยอะเนาะ
เนาะ ไม่มันไม่เยอะจริงๆทุกคน